สวัสดีครับ พาพี่พาน้อง มาเบิ่งไร่เบิ่งนา หลังจากที่ดำนาแล้วแล้ว ข้าวก็แตกกอแล้วครับพี่น้อง มาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
โอ้โอ้สวัสดีค่ะ ยังหมดเท่าใดได้ลูกตั้งแต่ดำตั้งแต่ดำฝนตกคูมือนะมันก็เลยเป็นเพี้ยไผ่ลูก
โอ้ย อ๋อ เพลี้ยไผ่
อืม แม่น
ยอดข้าวเหลืองๆนี่แม่นบ่
มันเลยเป็นหมอกๆนะลูกหมอกๆแดงๆนะเห็นบ่นะเออแต่ตัวงามก็งามเด้
นี่ครับ หมอกเหลืองๆ หญ้าขึ้นแล้วได้นี่แม่
ขึ้นแล้วแม่ก็เกาะนี่แหละนี่
อันนี้บ่เกาะหญ้านา
เอออันนี้แหละลูกเกี่ยวนะมันดำห่างแห้งได้ลูกกาบ่อยากพอพร้อม แต่กระทะเบิ่งกระจุกันคือเก่าลูก
อืม จูกันคือเก่า
เออ เห็นว่าทางนั้นเดี๋ยวจังขึ้นไปเบิ่งกันอันนี้คืออันนี่แหละแถวบ้านเฮานะเพิ่นจังว่าอันลกเอาเห็นหน้าดำนะมันเกาะหญ้าง่ายลูก
อืม
นี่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 เก้งน้อยสิว่าเข้าได้
หญ้าบ่นี่
หญ้าแล้วลูกไปแล้วก็วิทย์เพียไผ่ก็งามดอกลูกเขานะเดี๋ยวไปเบิ่งแถวให้อื่น
เอ้า เราบ่ได้ดึงรากดึงโคนขึ้นติ
บ่ลูกนี่วิธี
เกี่ยวเอาแนวนี้
วิธีก็ก็คือกันได้ลูกสิสิบตัดเอาหากนะมันเดี๋ยวนี้เลยเออถ้าเอาดินแล้วนี่ติดคือเก่า
ติดคือเก่า
แม่นก็ก็เลยเพิ่นก็เลยอันตัดเอาแบบนี้นะลูก
อ๋อเราเราตัดแล้วล่ะ ให้โคนให้รากแล้วก็
ตัดเออแบบนี้
ต้นมันก็สิเน่าไปนำน้ำแม่นบ่
เออ ให้ต้นเพิ่นเน่าลูกสิบตัดหากเพิ่นน้ำได้นะเวลาตัดเขาก็เบิ่งเอาแหละกำลังคืนเลี้ยงงัวไปพร้อมแม่ก็ได้
อืม พู้นน่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขียว
เอางัวขึ้นมาผูก
เขียวชอุ่ม เขียวขจี
อ๋อ
นะครับ เบิ่งรอบรอบทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่
บรรยากาศก็ดี
ไว้ได้ลูกเกาะหญ้าแบบโซนบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดคักหยังวะ
เฮ็ดคัก
เกาะหญ้าลูกหญ้าถ้านาถ้านายอดนาว่านมันเอาหญ้ายากลูก
อืม
ที่ยอดสิว่านก็ต้องต้องลกหญ้าบ้านเฮาน่ะสิคักบ่ค่ะ
เฮ็ดคักเฮ็ดงาม
แม่นนะโอ้พี่น้องอย่าอย่าย่านว่ามันบ่จุกันเด้อนี่เดี๋ยวให้เก้งน้อยอันทายให้เบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งให้นี่ลูก
อันนี้ให้อีกไร่หนึ่งครับ เล็มไปแนวนี้ติ
นี่นะ
แม่น
เกาะข้างคันลูกเกาะไปน้ำนะเอ๊แบบนี้แหละเดี๋ยวเอาตีนมาหามหันยาสนูลูกถ้ามันแดดมันก็ดีได้ลูกเพียภัยนะมันเป็นโดยธรรมชาติมันฝนตกบางหำ
อ๋อ
เออตกใกล้คันกับลูกอยู่แม่กะยาสนูแต่ว่างามเนาะลูกแถวนี้
งามงาม
อันเทิงก็งามแล้วลูก ถ้าใกล้ทันเราก็ลกคืน
ลกทิ่มไว้นั่นนี่ครับ
นี่
ถ้าอยู่กลางไร่นาเราก็เกี่ยวเอาเกาะ
อืมเกี่ยวเอาลูกตั้งแต่เหยียบลงตมลูก มันมีหญ้าอยู่ได้บางหามแต่ว่ามันสิงามค่ะ
โอ้ดินนี่คักเลยเนาะ
เออ
ดินร่วนซุย
ตากล้องแล้วสิซอยอยู่บ่มื้อนี้
ซอย
มันมีซอยเดียวได้มื้อนี้ ปกติก็บ่ถือว่าหลายดอกลูกหญ้าซ้ำนี้ค่ะอีแม่ไปคั่วหน้าหวาน คั่วลกหญ้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนั้นอันสิบไร่
เฮ็ดอยู่สองไร่สองทุ่งเฮ็ดสองทุ่ง
เออ <laughs> สิบกว่าไร่นะแม่ก็เลยตัดเข่าอย่างเรียบร้อยลกหญ้าเรียบร้อยแล้วก็เลยสิมาคั่วตัวนี้บัดนี้
ทำนาสองที่
ตัวนั้นแล้วแล้ว นี่แหละลูกเหยียบลงขี้ตมแบบนี้แหละ
อืม
ยังไงมันเป็นปุ๋ย เนี่ยพักอีหินทางบ้านพี่น้องเพิ่น เฮ็ดแนวบ้านเฮาอยู่บ่ลูกเพิ่นลกเพิ่นหยังอยู่บ่ แบบนี้แหละ บรรยากาศตรงไห่ตรงนาเนาะกำลังงามเนาะลูกเขากันเนาะ
อืม
บ่ทันถึงเดือนมื้อนี้มื้อนี้วันที่ใดแล้วสมหาม
ยี่สิบกว่าแล้ว
เออ
สิสิ้นเดือน
เขาดำยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเขาดำแถวนี้นะ
อืม
เออ
ก็สิเข้าเดือนแล้ว
แม่น ถุงเงินน้อยแม่ก็เอาถุงเงินเด้อบอก เอฟ ซี เด้อ
งัวน้อยนะ
เออ
ได้ซื้อแล้ว
อีแม่เอาถุงเงินน้อยใกล้สิฮอดเดือนคือกันละ เอาถุงเงินผู้เฒ่าห้องง่ายลูก ลกแล้วก็แล้วลูกลูกข้าวเดียวก็กอใหญ่เลยลูกอันนี้นะ
อืมนะครับ
เออ กด
คุณนะ
ข้าวเดียวก็กลัวจ้ากลัวจ้างยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยได้ลูก
คุณนะ ขนาดยังไม่ทันใส่ปุ๋ย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ากเม็ดเลยอันนี้นะ
ใส่เท่าปุ๋ยขี้งัวก่อนเฮา
เออใส่ปุ๋ยข้องห้องอันก้อนไถกบนั่นแหละลูก
สิไถกบ
มองได้ก้าอันเปื่อยๆก้าบ่งามกะ สิเป็นแบบนี้ มองได้ก้างามกะสิขึ้นโลด ไปแบบนี้แหละชาวนาเนาะ
งาม
ค่าแรงชาวนาบ่ได้มือซาวบาทได้ลูก จริง
บ่
อือ บ่ได้ได้มือซาวบาทนะ
นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งลกหญ้านะ บ้านเฮาเอิ้นกะ
<laughs>
ลกหญ้านะ
เสียนะพ่อแม่พี่น้อง
เฮาบ่บ่ค่อยนิยมใช้ ใช้สารเคมีฆ่าหญ้าบ่เอาครับ
บ่ได้ว่านิยมนะลูกบ่ใส่เลยแหละแถบเฮา
บ่ใช้ โซนทางพี่บ่ค่อยใช้ครับยาฆ่าหญ้า
เป็นโรคกันนะก็เป็นโรคกำลังกำลังคืนนี่เป็นโรคใบใหม่ใบ ใบลายแต่ก็บ่ถือว่าหนักดอก มันเป็นน้ำมันบ่มีแสงลูกอันนี้
อืม
เกิดสาเหตุเกิดจากบ่มีแสงแดด
เพราะว่าฝนมันตกตลอด
ตกตลอดตั้งแต่ดำ
ฝนตกฟ้าครึ้ม
เออบ่บ่ค่อยมีแดด
บ่ตกก็ฟ้าครึ้มนะครับมันเป็นแนวนี้
เออ มันก็เลยเป็นแบบนี้
แม่น
ถ้าใส่ปุ๋ยก็งามแล้วลูกกอจุเดียวเลยบัดนี้
คักละบาด
เออ อันนี้ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพิ่น
อ่ะก็
ยังงามขนาดนี้
สิได้ลาพี่ลาน้องครับผม เอาบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาให้พี่น้องเบิ่งแม่
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง
เห็นถามหาแม่เก้งน้อยหลาย
แม่เก้งน้อยไปอีกทงหนึ่ง <laughs>
คือบ่เห็นมาเฮ็ดคลิปกับลูกชาย
บ่ค่อยว่าง เออ
ก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่งนะครับผม
หากะมามื้อนี้เนาะลูกนาทงนี่
แม่น อ้าวขอลาพี่ลาน้องไว้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ